และบราที่ฟังใส่ค่ะ บราตัวนี้นะคะที่ละค่ะบราตัวนี้ที่ฟังใส่นะคะ เป็นบราสปอร์ตบราใส่สบาย ไม่มีโครงเหล็ก ไม่มีตะขอ
หลัง
ไม่มีโครงเหล็ก ไม่มีตะขอหลัง ไม่ม้วนไม่พับ ไม่ลอกไม่ดำจริง ๆนะคะ สายไม่รัดไม่รั้งนะคะ หัวไหล่ทำให้เป็นรอยแผลรอยรัดรอยรั้งรอยแดง ตัวนี้ใส่สบาย ใครที่ใส่บราแล้วรู้สึกปวดหลังปวดไหล่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่งานไม่ใช่เก้าอี้ที่เรานั่ง หรือการลักษณะการทำงาน อาจจะเป็นบราที่เราใส่ที่ละขาตัวนี้เนี่ยหน้าอกสาวอวบก็ใหญ่ก็มีน้ำหนักเนาะตัวบราตัวนี้นะคะ จะช่วย support ค่ะเขาไม่มีโครงเหล็กก็จริง แต่เขามีฟองน้ำ support
เต้า
เป็นฟองน้ำ support เต้าสปอร์ตบราของเราจะไม่มีตะขอนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีตะขอไม่มีโครงเหล็กนะคะ น้องเป็นฟองน้ำ 3D support
เต้า
แล้วเราทำไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ไซส์ 4X
L
ไซส์ 4X
L
ไซส์ 4XL เลยไซส์ใหญ่บล็อกใหญ่ไซส์จัมโบ้เท่าหน้าหนูเลย อกสีดำนะคะ เรามีทั้งหมด 2 ไซส์ สีดำอก 44 ขออภัยค่ะ สีดำอก 40ถึง50 52 สีดำอก 40ถึง50 52 รอบตัวรอบเต้าได้ 125 เซนนะคะ ใส่แล้วชิดกว่าชม
นมไม่ห้อย
หน้าตึงนมตั้งหลังไม่งอฮะ หน้าตึงนมตั้งหลังไม่งอนะคะ พิมพ์รหัสคือ
บอใบไม้02ดำ
ซักมือซักเครื่องขยี้ขยำได้หมดเลย ไม่มีโครงเหล็กไม่มีตะขอหลัง เวลาจะตากนะคะสะบัดขึ้นแล้วตากแบบนี้ที่อากาศถ่ายเทสะดวก พิมพ์รหัสบอใบไม้ 02 ดำค่ะ
ดำ
แต่ถ้าคุณเต้าใหญ่รอบตัวกว้าง เต้าใหญ่ไซส์จัมโบ้อกได้ถึง 60 เลยค่ะ ตัวนี้ขอคนอก 46ถึง
เจ็ด
6 สีเนื้อค่ะ อก 46ถึง60 รอบตัวรอบเต้าได้ 135 อก 46ถึง60 รอบตัวรอบเต้าได้ 135 นะคะ ถ้าใครรับตัวนี้ไซส์ใหญ่เพิ่มไซส์ไม่เพิ่ม
ราคา
พิมพ์รหัสคือ
บอใบไม้02เนื้อ
บอใบไม้
02เนื้อ
เพิ่มไซส์เราไม่เพิ่ม
ราคา
เพิ่มไซส์เราไม่เพิ่ม
ราคา
ที่รักขาฟังหนีบให้ดูแบบนี้นะ สีดำเล็กกว่าสีเนื้อนะคะ นี่ค่ะด้านข้างนะคะ เก็บข้างดีนะคะ สีเนื้อจะยาวกว่าดำ1นิ้ว และสีเนื้อนะคะ ช่วงตัวจะยาวกว่าดำเยอะมาก ช่วงตัวรอบตัวนะคะ ใครรอบตัวเนี่ยวัดจากใต้ราวนม รอบตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้อกใหญ่รอบตัวกว้างให้ลงสีเนื้อ อกใหญ่รอบตัวกว้างให้ลงสีเนื้อ อกนะคะ ไม่เกิน 50 52 รอบตัวไม่เกิน 125 ให้ลงสีดำให้ลงสีดำไม่แน่ใจว่าอกเราเท่าไหร่ใส่ไซส์ไหนดี ทักแชทหาแอดมินของเรานะคะ แต่ขออนุญาตให้ลูกค้านะคะ วัดแบบนี้ค่ะ วัดอกแล้วก็วัดรอบตัวมา ขอให้ลูกค้านะคะ วัดอกแล้วก็วัดรอบตัวมาแบบนี้ให้เรานิดหนึ่งให้ฟังนิดนึงนะคะ ใครไม่แน่ใจเรื่องไซส์ตัวเองค่ะ วัดเป็นนิ้วมาก็ได้ค่ะคุณแม่คะนิ้วเท่าไหร่นะคะ เช่นตัวนี้ฟางอก 46 เจ๊ฟางอก 46 นะคะ แล้วก็รอบตัวนะคะ เท่าไหร่คุณแม่วัดมาได้เลย คุณแม่วัดมาได้เลยนะคะ อย่างเจ๊ฟางนะคะ รอบตัวจะอยู่ที่ 95 ลงสีดำอก 46 รอบตัว 95 ลงดำเพราะสีดำนะคะ อกนะคะ 40ถึง50 52 รอบตัว 125 ค่ะ เพราะสีดำอก 40ถึง50 52 รอบตัว 125 พิมพ์รหัสคือ
บอใบไม้02ดำ
คุณค่ะ และนะคะถ้าคุณอกใหญ่ อก
ออกตั้งแต่46ขึ้นไปจนถึง60เลยจ้ะ
46ถึง60 บอใบไม้
02เนื้อ
รอบตัวรอบเต้าได้ 135 เซนค่ะ เพิ่มไซส์ไม่เพิ่ม
ราคา